ครูได้ไม้พาเลทมาจากน้องๆนะครับน้องๆเขาให้ไว้บอกว่าพี่เอาไปทำประโยชน์ทีครูก็เลยนึกได้ว่าวันนี้ครูจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม้พาเลทชุดนี้ครูจะมาทำสิ่งนี้ครับ นี่เลยครับเป็นโต๊ะทำงานจากไม้พาเลทเก่าครับตามครูไปทำเลยครับแต่ก่อนอื่นครูต้องรื้อไม้พาเลทชุดนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะมาเป็นวัตถุดิบในการทำโต๊ะครับไปดูครูทำเลยครับและทำตามครูครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางนึงครับครูมีแฉลงอยู่อันเดียวก็น่าจะลองรื้อดูนะครับ
แฉลงมีสองด้านนะครับด้านหนึ่งเป็นหงอนด้านหนึ่งเป็น หน้าตัดตรงนะครับเพื่อที่จะใช้สองวาระนะครับด้านที่เป็นหงอนก็เอาไว้สำหรับถอนตะปูได้นะครับ ครูจะขยับไม้กระดานส่วนนี้นะครับเพื่อให้เขาชิดติดกันนะครับถอดออกมาเพื่อเลาะตะปูออกแล้วก็นำมาต่อเข้าที่เดิมแต่ว่าให้ชิดติดกันไม่มีร่องนะครับ ไม้กระดานบางแผ่นก็หน้าไม่เสมอกันนะครับก็จำเป็นที่จะต้องมาเจียออกด้วยนะครับ ส่วนที่ขาดหายไปก็หาไม้พาเลทมาเพิ่มนะครับ เมื่อได้ส่วนที่เป็นพื้นโต๊ะแล้วก็ต่อขาได้แล้วครับทีนี้ ตรงส่วนนี้ครูก็จะวัด เพื่อจะกำหนดจุดที่จะบากไม้เข้าไม้ให้เสมอกันนะครับ จากนั้นเราก็ใช้พูซอนะครับในการกำหนดรอยที่จะบากไม้ให้ลึกเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้สิ่วในการเซาะร่องหน้าไม้นะครับ ทำเช่นเดียวกันนี้ทั้งสี่ขาเลยนะครับ ใช้น็อตเกลียวปล่อยเป็นตัวยึดนะครับ จากนั้นก็นำขาโต๊ะมาประกอบกับพื้นโต๊ะครับ ยึดไว้ด้วยน็อตขนาดสามนิ้วนะครับ ใช้ฉากจับให้ดีนะครับ เพื่อที่จะได้ได้มุม เก้าสิบ องศาที่ถูกต้อง ส่วนนี้ก็คือส่วนที่นำมาเสริมเพื่อป้องกันการโยกคลอนของขานะครับ
โอเค เสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นผลิตกรรมจากไม้พาเลทซึ่งแม้ว่ามันจะมีร่องรอยผ่านการทำงานด้านอื่นมาแล้วก็ตาม แต่วันนี้ครูเอามา modify เสียใหม่เป็นการเป็นโต๊ะนะครับ เอาไว้ทำงานอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมสาระดีๆในช่องครูครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตาม เอาไว้ด้วยนะครับ ทางด้านบนขวานี้จะมีเนื้อหาสาระที่ครูทำไว้ในช่องของครูนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านล่างครูมีคลิปดีๆ แนะนำเอาไว้นะครับ คลิปหน้าครูจะมานำเสนอในเรื่องอะไรติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ